สวัสดีค่ะ กิ๊กอินเมกานะคะ ขออนุญาตนำเสนอเมนูหอยทอดแล้วกันเนาะวันนี้ เป็นหอยทอดครั้งแรกหลังจากที่กิ๊กย้ายมาอยู่อเมริกาได้เกือบ 3 ปีแล้วนะคะ เมนูนี้ตอนอยู่ที่ไทยเนี่ยไปร้านผัดไทยจะต้องได้เจอนะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเขาขายคู่กันกับผัดไทยแทบจะทุกร้านเลย Hello everyone, today I'm very proud to present you this menu called หอยทอด or fried mussel pancake. ถ้าถามชาวต่างชาติว่าเมนูอาหารไทยเมนูไหนที่เป็นเมนูโปรดของพวกเขาเนี่ยหลายคนเลยนะคะ ก็จะตอบว่าผัดไทย ใช่แล้วเมนูผัดไทยเป็นเมนูที่ดังมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเอ๊ะทำไมเมนูหอยทอดถึงไม่ได้นำมาขายคู่กันเหมือนที่เราเคยทานที่ประเทศไทยกันนะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมนะคะ แต่ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้กิ๊กจะต้องมาทำหอยทอดทานเอง เพราะว่าเป็นเมนูที่หาทานที่ร้านอาหารไทยแถวนี้ไม่ได้เลยค่ะ In Thailand, it's very common that you would find หอยทอด in almost every pad Thai restaurant. When I first came to America, I noticed that pad Thai is very popular, unlike หอยทอด that's unknown. วันนี้ก็เลยถือโอกาสดีมาทำหอยทอดกับหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็จะมาลองถามฝรั่งด้วยว่า หลังจากที่ได้ลองทานหอยทอดเนี่ย คิดยังไงอร่อยเหมือนผัดไทยหรือเปล่า And now you're about to find out why this dish is called fried mussel pancake. สำหรับส่วนประกอบของแป้งในวันนี้กิ๊กก็ใช้เป็นแป้งทอดกรอบแล้วก็แป้งมันนะคะ ตามด้วยน้ำเย็นจัด จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย และก็พริกไทยค่ะ ปริมาณน้ำเปล่าก็ขึ้นอยู่กับความต้องการว่าต้องการให้กรอบแค่ไหนนะคะ วันนี้เนี่ยกิ๊กต้องการให้เขามีความนุ่มนิดนึง เพราะว่าส่วนตัวแล้วกิ๊กชอบแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็เลยทดลองทำให้แป้งมีความหนืดกว่าปกติ เสร็จแล้วเราก็เอามาผสมกับหอยของเราแล้วก็ทอดเลยค่ะทุกคน จากนั้นก็อย่าลืมตอกไข่ใส่ด้วยนะคะ วันนี้ใช้ไข่ 2 ฟองค่ะ And this is one of those dish that if I want it, then I have to learn how to make it because it's almost impossible to find this dish in Thai restaurants around here. นอกจากการทำหอยทอดครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกตั้งแต่กิ๊กย้ายมาที่อเมริกาแล้ว ยังเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำหอยทอดทานเองด้วยนะคะ ก็อย่างที่ว่าเนาะ ถ้ามาเป็นสะใภ้ต่างแดนเนี่ย อะไรทำกินได้ก็ต้องทำกินเองนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แพงก็หายากเกินไปค่ะ มาถึงตรงนี้ก็แอบภูมิใจเล็กๆนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยในที่สุดก็ได้ทำหอยทอดทานเองแล้วนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์วัตถุดิบครบด้วย นี่ถั่วงอกต้องมานะคะ บอกเลยว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับเมนูนี้ To finish off my หอยทอด I threw in some bean sprout, seasoned with soy sauce and stir fry. This will add some more crispiness to the dish and some refreshing flavor.
You can buy a container there. You need a spoon? Yep. Chewy. I like it. I like chewy food.
Yeah, good. It focus.
One bite. That's good. It's very tasty.
มักบ่
มัก มัก
หอยทอด Say it.
มักอยู่ หอยทอด